วันนี้มาไหว้พระวันนี้วันพระใหญ่ใหญ่มากด้วยนะ แล้วก็อาจารย์สัญญาไว้กับพระเอกกาสโลแล้วก็ทีนี้เราจะมาเวียนเทียนที่นี่ คือครั้งแรกที่มาสัมผัสได้เลยอะนะ ว่าท่านบอกให้ท่านชอบให้คนมาเวียนเทียนที่นี่ แล้วก็ให้มาปฏิบัติธรรมที่นี่อะไรเงี้ยแล้วอาจารย์สัญญาแล้ววันนี้พาคนมาเวียนเทียนที่นี่นะคะแล้วมาเยอะเลย แล้วก็สัญญาว่าจะพามาหลายๆพามาตลอดละกันเนาะอะไรเงี้ยเนาะและรู้ไหมว่าถูกหวย14งวดติดติดติดเหลือเชื่อเลยว่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ท่านช่วยอาจารย์น่ะ14งวดติดเลย วันนี้จะมาทำบุญเลี้ยงผี เพราะว่าดวงวิญญาณที่นี่เนี่ยบางทีเขาไปไหนไม่ได้ เขาอยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว และแต่บุญเขาแผ่บุญจารมณปฏิบัติธรรมให้เขาแผ่ให้เขาไป เขาจะได้มีบุญไปเกิดอะไรเงี้ย บุญก็เหมือนเราต้องทำไปเรื่อยๆไงเหมือนเรากินข้าวอะเนาะเรากินข้าววันเดียวอะเราจะอยู่ตลอดชีวิตมาเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องแบบกินทุกวันทุกวันบุญก็เหมือนกันต้องมาสร้างทุกวันทุกวันไงแล้วพอมาสร้างทุกวันทุกวันปุ๊บจะได้ส่งให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายจะได้ไปเกิด แล้วก็บอกเลยว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆเลยนะและมีปู่ทรงเฝ้าทรัพย์อยู่ที่นี่ วันนี้มีคนมาร่วมเยอะมากเราจะมาเวียนเทียนที่นี่เลยนะคะ มันจะมี2รอบ3 ทุ่มเที่ยงคืน อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่ถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาเรื่อยๆอ่ะจะพาคนมาปฏิบัติเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสร้างพระนะคะ อยู่ที่นี่ อาจจะสร้างพระที่นี่สักองค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวคือแบบ ท่านจะคือสัมผัสได้ว่าท่านชอบมากให้เรามาปฏิบัติเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้รับรู้เลยว่าตอน3 ทุ่มกับหน้าปฏิบัติหรือหน้าสมาธิมันเป็นยังไงอ่ะ บางคนไหนที่มีเซนส์นะเขาจะรับรู้ว่า บางคนก็จะมีหนักตัวบ้าง บางคนก็จะเห็นแสงไฟค่ะ ถ้าแสงไฟมานี่คือเป็นเทวดาที่จะลงมานะคะ ที่นี่แรงมากค่ะ แล้วก็เหลือเชื่อเลยว่าทั้งบ่อตัวเลขนะคะ ตัวเลขแบบตรงเป๊ะเลยอ่ะ เนี่ยอาจารย์ก็ได้ไปสร้างบุญสร้างบารมีต่อนะคือเขาอยากให้อาจารย์อ่ะมาสร้างบุญ เหมือนกษัตริย์ท่านหนึ่งชื่อท่านเอกสโลเนี่ยท่านก็จะได้มีบารมีสูงขึ้นที่ท่านสร้างเอาไว้ที่นี่นะคะ และอาจารย์สัญญาว่าจะพาคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ประมาณนั้น แต่ทุกคนมานะ เขารู้สึกว่าหูสบายใจ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ที่ตรงนี้มันไม่น่ากลัวเลยนะคะ เราก็วันนี้เนี่ยเราจะมา อาจจะบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาแผ่บุญให้ทุกคนเลยเนาะ โอเคค่ะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ